สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะคะ เราจะแสดงวิธีทำเพื่อหาผลลัพธ์ในแนวตั้ง และแสดงวิธีทำเพื่อหาผลลัพธ์ในแนวนอนกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า เจ็ดสิบสี่ แบบฝึกหัด สี่จุดสอง แสดงวิธีทำ ข้อ หนึ่ง หาผลลัพธ์ของวงเล็บเปิด สองแสนหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ลบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม วงเล็บปิด คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ให้แสดงวิธีทำในแนวตั้งนะคะ วิธีทำเราเห็นในวงเล็บ เราต้องทำในวงเล็บก่อนค่ะ ตัวตั้งก็คือเท่าไหร่คะ สองแสนหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ตัวลบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ทำการลบหลักหน่วย ศูนย์ลบสามไม่ได้ มีอยู่ศูนย์ ขอยืมหลักหน้ามา หนึ่งเป็น สิบ เก้า ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ แปด สิบ ลบสาม สามแล้วนับให้ถึงสิบค่ะ สามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเจ็ด ทำการลบหลักสิบ แปด ลบด้วยห้า ห้าแล้วนับให้ถึงแปด ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสาม ทำการลบหลักร้อย สาม ลบแปดไม่ได้ มีอยู่สาม ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบสาม หนึ่ง ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ ศูนย์ สิบสาม ลบแปด แปดแล้วนับให้ถึงสิบสามค่ะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า ทำการลบหลักพัน ศูนย์ ลบสี่ไม่ได้ ศูนย์ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบ ยี่สิบ ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ สิบเก้า สิบลบสี่ สี่แล้วนับให้ถึงสิบค่ะ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหก สิบเก้าลบสิบเก้าเหลือศูนย์นะคะ ทางด้านหน้าในวงเล็บลบกันได้ หกพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เราต้องนำคำตอบที่ได้จากการลบก็คือ หกพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตัวตั้ง หกพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ใส่เครื่องหมายคูณ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ทำการคูณเลขนะคะ หก คูณเจ็ดเป็น สี่สิบสอง ใส่ สอง ทด สี่ นำหก คูณสามเป็น สิบแปด ทดอีกสี่ค่ะ สิบแปด แล้ว สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ใส่ สอง ทด สอง นำหก คูณห้าเป็น สามสิบ ทดอีกสองค่ะ สามสิบ แล้ว สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ใส่ สอง ทด สาม นำหก คูณหก เป็น สามสิบหก ทดอีกสามค่ะ สามสิบหก แล้ว สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า ต่อไปนำสองไปคูณนะคะ สอง คูณเจ็ด เป็น สิบสี่ นำสองไปคูณใส่ให้ตรงกับสองนะคะ สอง คูณเจ็ด เป็น สิบสี่ ใส่สี่ ทด หนึ่ง นำสอง คูณสาม เป็น หก ทดอีกหนึ่ง เป็น เจ็ด นำสอง คูณห้า เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง นำสอง คูณหก เป็น สิบสอง ทดอีกหนึ่ง เป็น สิบสาม ต่อไปนำหนึ่งไปคูณเจ็ดนะคะ หนึ่ง คูณเจ็ด ได้ เจ็ด ใส่ให้ตรงกับเลขหนึ่งค่ะ ต่อไป หนึ่ง คูณสาม ได้ สาม หนึ่ง คูณห้า ได้ ห้า หนึ่ง คูณหก ได้ หก ใส่เครื่องหมายบวก ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ที่ว่างอยู่จะเติมเลขศูนย์หนึ่งตัว เลขศูนย์อีกสองตัวก็ได้ เติมก็ได้ หรือไม่เติมก็ได้ คำตอบเท่ากันนะคะ เพราะศูนย์บวกอะไร ก็จะได้จำนวนนั้นอยู่แล้วนะคะ ทำการบวกเลขค่ะ สองไม่มีตัวบวก ยกลงมาต่อไป สองบวกด้วยสี่ สี่ไม่ในใจ สองกลางมานับรวมกัน สี่แล้ว ห้า หก ต่อไป สองบวกเจ็ด เจ็ดไม่ในใจ สองกลางมานับรวมกัน เจ็ดแล้ว แปด เก้า เก้าบวกเจ็ดค่ะ เก้าไว้ในใจ เจ็ดกลางมานับรวมกัน เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง เก้า ทดหนึ่งเป็น สิบ สิบบวกสามเป็น สิบสาม ใส่ สาม ทด หนึ่ง นำสาม บวกสามเป็น หก หก ทดหนึ่งเป็น เจ็ด นำเจ็ดบวกห้าค่ะ เจ็ดไว้ในใจ ห้ากลางมานับรวมกัน เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง หนึ่ง บวกหกเป็น เจ็ด ทดอีกหนึ่งเป็น แปด ได้ แปดแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสอง ข้อหนึ่งตอบ แปดแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสอง อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ